สบายดีนะป้าป้าลุงเบิร์ดสุขุสุคนนะโดย ก็เขามาพ่อ
พ่อก็ได้ซื้อแม่ก็ได้ซื้อมาแล้วขอบหัวสแต
กับซองน้องกอย เลี้ยงแพะอีกแล้วแล้วคือเก่าเดิมนะว่าอยู่ต่างประเทศ
นโดย ราคาสี่พัน
อยู่ไทยอยู่ลาวเขามารับชมน้องกอยเลี้ยงแพะได้เลยโดย พ่อน้องกอยกับแม่น้องกอยก็ไปซื้อจักรมาแล้วนะโดย
มีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้
มันเป็น เป็น จักรดูดน้ำมันนะโดยโดยมีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้นะโดยเนาะราคาสี่พันบาท โดยสบายดีโดยนะทางพ่อนะโดย
สบายดี
เป็นอะไรได้ใดเลยรู้สึกอะไร
อ่ะก็รู้สึกดีใจแล้วที่ได้อาบน้ำแล้วบ่ได้อาบน้ำแต่ว่านี่ยันบ่มีน้ำใช้
โดยสบายดี
สวัสดี
น้องหน่อยคิดเด้อสบายดี หยอกน้องหน่อยก่อนสบายดีไปสิบายบายโอ้น้องหน่อย
คนลง
คนหลงเนาะเพิ่น
ไดมันตายไดมันใหม่ หัวนี่มันยังดีอยู่ดิ
โดย
หัวนี่ เอาสิเปลี่ยนแต่ ทางเครื่องไดมัน หันเอาตัวนั้นมาใส่เพราะว่าบ่อยากตัดตัวเก่ามัน
โดย
อย่าไปอย่าไปหนอดมันสิเหีย
มันเสียงตรงนี้สามได้ เสียง
ฝาห้องก็แต่ว่า ป่าห้องผัดใจ เฮ็ดได้น้องหน่อย เดี๋ยวเราเราพี่เราพี่เพิ่นก็หามโต๊ะมันเลย
เนาะ ราคาใส่ได้
โดย ได้นะเลย
ตัวใหม่อันนี้
โอ้ไม่ได้การ
อันนี้ก็
อย่าอย่าเอาออกมาเอาไปไว้เบิดชุมนี่นะ เพราะว่าบ่ได้ถอดได้ขึ้นใหม่
มันยังบ่ใส่นะ
ว่าอยากได้แต่เครื่องนี้ว่าได้แต่ชิ้นนี่ เพิ่นบ่ขายบ่น้องเอิงเป็นแนวใด
บอกบอกขาย
ฮะ เพิ่นว่าแนวใด
ขายเป็นสุด
ขายไปสุด
สุดเหรอ
จากใหม่เลยจ้ะ
คือบ่ไปถามร้านอื่น คือบ่ไปถามร้านอื่น
เนี่ยน้องคือมันมีทหารนะ
ฮะ
จะคือก็บ่พูด
คือบ่ไปเบิ่งร้านอันทางหลักสามพู้น
โอ้เสียบได้น้ำอีก
เอาแต่ครึ่งนี่วะนี่
ถามทางใดโอ้ได้เสียบได้น้ำอีก
เอาใส่ได้ตัวนะพี่น้อง
เอาแต่ครึ่งนี้วะนี่
ใช้ได้เสียบได้ไท
เอาแต่ครึ่งนี้ไปนี้วะนี่
ยจัด
เพราะว่าเราบ่ได้เอาหัวนี่มันหัวนี่มันบ่ได้เพ มันมันไหม้แต่ใดนี้ อันนี้มันยังดีเบิดอันนั้นน่ะ แต่มีแต่ไหม้แต่ใดนี่ คันว่าไปแปลงก็เขียนไดใหม่พู้นแหละ
เอามาเบิ่ง
เป็นพันสองพัน
นาฬิกามันนี่
ซื้อมาใหม่ดีกว่า
นี่จักโมงนี่
อืมจากงู
มันบ่แม่นนะ
เนี่ย
จักบ่รู้
มันมันเหมือนติ
เดี๋ยวความเร็วของน้ำ
ตัวนี้สิเอาไว้ ตัวนี้สิเป็นปากนะมันสิเอาไว้
ความเร็วว่าสิแห้งตัวคอยนะ
ยังบ่จัด
เลือดเต็มหนา
คอยคือเก่าหั้นแหล้วเพราะน้ำมันบ่พออยู่แล้ว
โดย
มันบ่
เดี๋ยว
มันแนม
พอ
นะคะ
แห้งสุกกันหนึ่งร้อยแปด
อันนั้น
คือ
สิบบ่
เสียงความดันของน้ำ
บ่ซื้อท่อมาเลยน้องอึ่ง
อือฮะ
ซื้อท่อยาง
ปะเฮ็ดน้ำ
ฮะ
พอยาง
อ่า
ก็มันอื่นเลยจะบอกว่ามันแต่เอาพอนั่นกับ
คือบอกว่าซื้อท่อยางเลยวะ
อันนี้แล้วกับ
ประมาณสองเมตรสามเมตร
อันนี้วะมันอีกก็คือว่ามันสกอตเทียนเหรอ
เอาให้ชั่วโมงก่อน
เฮ้ยจ้าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
มันเอาออกได้ได้หน่อย
เฮ้ยอย่าเฮ็ดอันนั้นแหละเนาะอันนะคะอย่าห้องเป็นยังไงอะยังขับตีนอยู่
กระด้วยกระด้วยกระแตะกระด้วยกระแตะแตะ
ตัวนี้เราสิเอาไว้ตัวนี้ ยับไปน้องนุ่ยอย่าบัง หยังก็คันบ่มีเงินก็บ่ได้
โดย
มันคือว่านะ
อือฮึเป่าเห็นยัง
มันกระเป๋าเป็นแนวดูดน้ำเลยมันกระดูดขึ้นมาแบบนี้มันยังไง
ไปยังหันอยู่นะ
ถ้าไหลลงไหลบ่ได้
โดย
ถ้าว่าบ่ใส่อันนี้มันสิไหลลงพื้น
อย่าอย่าเฮ็ด สีก็หากระพ่นบ่นี่ ฮะ
ฮะ
สีคือยังติดมืออยู่
จักแล้วคือว่าอยู่ในกล่องบ่
ฮะ
อัดไว้ใช่ไหม
สียังติดมืออยู่
มันบ่แม่นของใหม่เพิ่นว่า แล้วเพิ่นหาก็เฮ็ดแล้ว
พอเพิ่งจะเศร้าเพิ่นนะ มาก็บ่ได้เปิดนะ จะเอาออกมา ไปเว้นก็เห็นเพิ่นแปลงแก๊ส
เอาตัวลุยมันเนี่ย
อยู่ไส
หามาแล้ว ตัวนี้เนาะมันจะเป็นอัน หัวใด
โดย
ไม่ได้บ่รู้
นี่เป็นของใหม่
เอายังเนี่ย
เอากะ อย่าอย่าไป แข็งแท้ เราก็จะถอดออกเลย นี่ออก
มายังมาอยู่
สีแดงออก
นี่นั่ง
ดึงออกเลย ดึงออกเลย ออกมาเลย เป็นแบบนี้คือชิ้นไผชิ้นมันบัดนี้
ทางสีสีบวกสีลบข้าง
โดย
อย่าเบิ่ง นี่เสียไว้ตัวนี้
ตัวน่ะทองมันไหน
ตัวนี้มันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องตัวนั้นนะมันสิใหม่หลายเทื่อเลย
ทอง
ตัวนั้นนะ เอามาเบิ่งดูน้องเอิง
อยู่ไส
เทิง อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เฮ็ดยังบ่ได้เลยตัวนั้นมันใหม่เลย
มีแต่ไปเขียนใหม่ จักสิเท่าไร สิปะไว้นี่แหละ ได้ใช้ ตัวนั้นสิบ่มียางเด้ตัวนั้นนะ นี่มียางตัวนี้ มียางตัวนี้
ของใหม่เพิ่นเด้บ่มีนะ
ตัวนั้นน่ะบ่มี นี่ โอ้พี่น้อง ตัวสายไฟตัวนี้มันสิควงลงมานี่
โดย
นี่ตัวนี้มันใหม่ ตัวนี้ใหม่
อืมโดย
ของน้องอื่นในใจอยากได้แต่ตัวนี้ แต่เขาบ่ขาย ขายเป็นชุดรวมชุดเลย
โดย
ตัวนี้เดี๋ยวสิเอามาไว้ใส่ตัวนี้ ถ้าว่ามัน เพิ่นเขียนให้ ตัวนี้เดี๋ยวสิไปใส่ตัวนี้ใส่เลยบาด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมโดย
น่าว่าเพิ่นแป้งเพิ่นก็สิแกะแป้งมันเปลือกเนาะ แกะทองใส่ทองใหม่วะ
ไปเอามาดูน้องอึ่งตัวนั้นนะ
ยังไงวะ
ตัวหน้าไว้ลูกตัวหน้าไว้
อืม
ไว้ไว้เก็บไว้บัดมันฉุกเฉิน
เด็ดอ้อยน้องนาง
โอ้ย
เอาไว้บ่
พอน้องอึ่งเขียนบ่เป็นโตมัน
ใช้มียาง ยางมันบ่ได้เก่าปานนั้น
อ้าวน้ำ
น้ำดัน
น้ำ ยางเป็นสีขาวเลยค่ะ
ใส่ก็บ่ได้ยากเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันเดียวกันเบิด
โดย
เดี๋ยวกันเบิดนี่ยัง
ของไอ้อึ่งใดๆแล้วเป็นอะไร
ดีใจแล้วสิได้อาบน้ำวินหัวอยู่มิ่งๆอยู่เดี๋ยวนี้
โดย
ให้อาบน้ำหัวไก่
ใส่ไว้ตัวนี้
ครับ
น้องหน่อยรู้สึกอะไรหืม
ดีใจ
ดีใจก็ขอมกขอบคุณเพิ่นแหน่ไว้
แต่ค่าหัวตัวนี้ก็สองพัน
โดย
ค่านี่มานี่ก็สองพัน
โดย
เขาเฮ็ดบ่เป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็คือ
จำเป็นต้องซื้อ
โดย ขอบคุณขอบใจเพิ่นก่อนแล้วไอ้อึ้งเลย โดย
ใจฟัง
ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ฝั่งไทย
ผู้ใหญ่ใจดีซี ที่ฝั่งไทย ซื้อได้มาให้น้องอึง ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยขึ้นกว่าเก่า ให้น้องทองไหลมาทำโชคไหลเข้าไหลน้องปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น สมดังปรารถนาเป็นฮ่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปสา
เทียหน่อย
ไหนนะยังนะ
น้องนางเพิ่นขอมาขอบใจบ่เป็นดอกเบิ่งนั่นแหละ
อืมมันไหมเห็นบ่นี่ไหมหวานควันกุ้มกุ้ม
นั่นบ่แม่น เลย
ควันหลายเทื่อแล้วของ
โอ้ หมาช่างว่ายังเห่าอยู่นั่นนะ ไงบักบวบ
เฮาย่องหมึก เฮาย่องหมึกบวก
เออ
เออว่ากินนี่ฮะเฮาย่องหมึกบวกกินนี่ฮะ
แปลกกันนะเด้แปลกแปลงแปลงหยังก็แปลกแปลกกินบ่เขาแปลกถิ่นหยัง
หายแล้วแม่หายแล้ว หายแล้วหายแล้ว
ไปเร็วไปเร็วหาย เนาะ
เป็ดจะกินไปนั่นเขาจะของอยู่เพิ่น
เชียงน้อง มา
ว่าไทยให้
หาจรวันนะเลย
แม่
โอเค มาเขาแต่วานนะเลย อืม
เฮียนเฮีย
ประมาณนี้แหละเนาะด้วยเนาะป้าลุง
มันเฮีย
หมายไข่เวียนนี่
ใช้บ่อนมันใหม่ใหม่คักอีหลีฮะบ่อนใด
เด้บอลขางดำๆเลยเนี่ย
มันพอนไง
เนี่ย
หามันได้
ไปเสียบ จะเสียบได้เสียบมันก็ได้
มาเลย ดำคัก อึมลืมเลย
แต นแตนแตนแตน
ประมาณนี้นะเลย โอเค เอาแค่นี้นะเลยเนาะ อืมเลยเนาะปลาลง โดย ปลาลุง ผักก็ห้องเลยเลย
ฝนก็สิตก
โดย
ฟ้าคะนองดีใจนำน้องกอยกับน้องเอิงได้
เนาะ
ได้ พ่อนอนเหงาอยู่ว่าสิได้เทอยู่บ่วะ
โดย
เป็นจั่งใดวะ ว่าฝนฟ้าก็ ว่าได้ได้มาพ่อแม่พี่น้อง
โดยฝนตกมาเลยเนาะปลาลง
อืม
เป็นอะไรเนาะ หาพี่ไปก็ได้ประมาณนี้ละ
เพิ่นว่าแนวใด
เลยเนาะปลาลงแบบ อืมไอ้อื่นก็ได้เลย แพะก็มา
คือกันอยู่
ก็ถึงถ่ายในกองเพิ่น ซื้อมาแบบนี้เลย อืมฮึผิดกันแล้วผิดกันแล้วอื
แต่ตัวนี้คือสอง
มันนัก
หาได้
หือ
สองร้อยหาหา
พูนพูนดื้อมาดื้อแม่ดื้อคอกแล้วเขา
อันนี้คือสองร้อย
ก็สองร้อยห้าห้าคือกันนี่
คอกแล้วแม่ เอา
โอ้บ่แม่นได้นี่ สองร้อย
เอาอันนั้นมานำเออ
สองหาได้ ตัวใด
เอาก็สองร้อยยี่สิบห้าอันนี้ก็สองร้อยยี่สิบห้า
สองร้อยใส่
นี่
บ่พี่พี่
สวัสดีวันสวัสดี
สบายดี
อันเดียวกันเบิด
นี่อันนี้มันปีมัน
ไปเอามาดู
เออปีภาษา
อืม
หกปี
มา
เอาก็
อืมเลย
เอาก็สองไป
อันนี้ก็ลืมนะ
เก่าอันนี้รุ่น
ดึงออกมา
เอายังก็พอ
ใหม่ หึ
นะ
ไปเอาต้นวิทย์ตัวอันน่ะสามขามาสิประกอบเข้าไว้
โดย
ให้เพิ่นไปเขียนให้ใหม่ บัดเอาไปก็หันตัวนี้แหละออก
โดย
ตัวนี้ออก หามตัวนี้ไปให้เพิ่นเขียนให้
โดย
นี่ก็มันอยู่ข้างหน้า
ได้น่ะอันเดียวกัน
โดย
มันจะไปปิ่นน้อย
รุ่นเดียววัด กับแทกเอาแบบเดียวเนาะ
ไว้ปิ่นเล็กเว้ย
อืม
ฮะ
บ่ใบพัดใบพัด
เอากันแล้วไว้ผัด
ว่าสายพื้นใส่ไฟมันขาดไคอยู่
พัดยาง
ผัดเล็กกับผัดยาง
พัดยางคือกันแต่สีฟ้า
บ่น้องอึ่งแปลงได้อยู่ก็สายมันยังมันขาดทางใน
โดย
แต่ทอง
อันนี้เพิ่นว่าทอง โตเพิ่น
บ่ผัดเล็กได้ไหม
เขียนน่ะ เฮ็ดบ่ได้
ยาง
ถ้าว่า
เล็ก
โดย
สายไฟแถวนี้ขาดเรา
จะเบิ้งเอามีดปาด
อาจต่อ
เอา
เอา
เราเขียนเอาได้อยู่นี่
นี่ซื้อมาใหม่
นี่นี่เบิ่ง
สายแถวนี้ กับแถวใน
เล็กนี่ จะเบิ้ง ฮะ
ใบพัดมันคือแตก
นี่
อ่าแล้วเลยนะป้าลุง
เฮ้ย
มันขาดแท้แต่
มันบ่
นี่นะ
แตก
แตกว่าเล่นนะ
โอ้ย
แตก
แตกอ่ะ
ใบพัดมันคือแตก
แตกว่ะ คือบ่เบิ่งกับเจือ
เอาใบพัด แล้วมันอยู่ในกล่องมันอยู่ในมันมืดนะ
ฮะ คือบ่พากันเบิ่งกับเจือโอ้ยเมื่อยเลยเนาะ
แตกกันได้ได้ไหม
แตกใบพัดนะเปลี่ยนต้นนี้ใช่
เลย
มันอยู่ในถุงยางในกล่อง
เลย
มันมีหลายรุ่น
ไออึ่งแล้วก็เซราได้นะโดยเนาะก็ซื้อได้มาเรียบร้อยนะโดยเนาะ สบายดีได้ตัวอยู่รุมผมมาสบายดีป้าป้าลุงก็ไว้ สบาย สบายดีน้องจรวนมาเลย
สบายดีเนี่ย
โดยเนาะน้องก็เสียเวลาแล้วนะโดย พอไปเฮ็ดอยู่เนาะ เสียเวลาแล้วน้องก็ขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีป้าลุงเบิร์ดสุขุสุคนเลย ใจที่มาเบิ่งช่องน้องกอยจนจบเลยโดย
เอานะ
เธอที่มาข่าวโฆษณาเลย
เอาเล็กเอาแบบเดียวกัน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 
ขอให้ป้าลุงอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเงินไหลนองทองไหลมา
ใบพัดทองเหลือง
หามื้อเช้าและข้าวมื้อแลงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา
เอาว่าทองไหนทองเหลืองในใบพัด
นอนหนึ่งหมื่นตื่นหนึ่งเงินแสนเด้อไปโฮมโพมใจให้ลูกให้หลานตลอดไป
ทอง ลืม ใบพัดทองเหลืองไหน
บ๊ายบาย